สวัสดีค่ะ มาดูการเลี้ยงจิ้งหรีดของน้านิดกันต่อนะคะ คลิปนี้จะบอกเทคนิค ทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน ที่น้านิดจะใช้แล้วก็คอยเช็คในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีด ข้อแรกจะเป็นในเรื่องของ ระวังในเรื่องคละไซส์ค่ะ การคละไซส์นี่มันจะมีหลายไซส์ในบ่อ พอมีหลายไซส์ในบ่อเวลาจับ มันก็ได้จับไม่พร้อมกัน เป็นปัญหานะคะถ้าเกิดว่าเราจับเราก็ต้องมานั่งคัดตัวเล็กตัวน้อยอีก มันก็เสียเวลา มันค่อนข้าง ที่ทำให้การทำงานมันวุ่นวาย มันยุ่งยากเนาะ ทีนี้ในเรื่องของการแก้คละไซส์นะคะ ให้แมลงฟักแค่1วัน หลังจากนั้นยกขุยรังไข่ออกไปเลย ไม่ว่าจะมีตัวเล็กตัวน้อยติดไปมากน้อยแค่ไหน ให้ยกออกไปเลย นะ แบบเนี้ยจะช่วยได้ ข้อที่2 ระวัง แมลงเล็กตายตอนเล็กนะคะ หลังจากฟักมา ตัวเล็กเนี่ยเหมือนกับเด็กทารก เขาจะดูแลตัวเองไม่ค่อยได้ หากินไม่ค่อยเก่ง ฉะนั้น ระวังในเรื่องเขาขาดน้ำ แล้วก็อากาศร้อนเกินไป หนาวเกินไป นี่ก็ให้เฝ้าระวังนะคะ หากว่าพ้นช่วงนี้ไป ข้อที่3ที่ต้องระวัง คือในเรื่องของแมลงเข้ากัก แมลงเข้ากักนี่ปัญหาจะเจอเยอะแล้วก็บ่อยมากในเรื่องของการตายและตายจำนวนมาก นะคะ แมลงเข้ากักปัญหาส่วนใหญ่ที่จะเจอก็คือในเรื่องของเขากินเยอะ พอกินเยอะท้องก็จะอืด เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตาย อากาศเองก็เช่นกันค่ะ อากาศร้อนไปเนี่ยน็อกตายได้เหมือนกัน กัดกันเองก็มาค่ะ หากบ่อไหนที่หนาแน่นเกินไป จะเกิดการทะเลาะแล้วก็แย่งที่อยู่กัน กัดกันเอง เป็นไปได้ให้แยกบ่อนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายจะเป็นในเรื่องของระวัง ในเรื่องของโรคท้องน้ำ เชื้อโรคที่ปะปนมากับอากาศ นะคะ มาจากไหนเราไม่รู้อะ ตกลงมาในบ่อ ตกในถาดน้ำบ้าง ในอาหารบ้าง หรืออุปกรณ์อย่างอื่น แล้วแมลงกินเชื้อโรคเข้าไป ทำให้เกิดอาการป่วย ตรงนี้เสียหายหนักค่ะ เหมือนโรคระบาดทั่วไปในสัตว์อื่นนะ จะตายจำนวนเยอะ ตายจำนวนมาก รอบๆนั้นอะแทบจะไม่ได้ทุนคืนเลย ฉะนั้นให้เฝ้าระวัง ถ้าเราทำตาม แล้วก็คอยสังเกต คอยดูแลในเรื่องที่นี่กล่าวมา รอบๆนั้น รับรองว่าเลี้ยงแมลงสำเร็จได้กำไรแน่ๆ นะ เป็นเทคนิคให้จับ แล้วก็แต่ละข้อจะต้องแก้ไขยังไงนั้น เราค่อยดูเป็นเคส by เคสไปนะคะ มันมีวิธีแก้ไขในช่องของนั้นเอง แนบไว้ให้ทุกช่องทางที่สามารถ ผ่อนหนักให้เป็นเบา นะมันอาจจะไม่มียารักษาในเรื่องของโรคท้องน้ำ พอเป็นแล้วกินปุ๊บหายปั๊บเหมือนยาของคนเราไม่มี มีแค่วิธีป้องกันนะคะถ้าเกิดเรารู้แล้วก็ป้องกันไว้แต่แรก โอกาสที่จะเจอแมลงเป็นโรคแมลงป่วยก็น้อยลงไปมันก็ลดความเสี่ยงในเรื่องของการขาดทุนในรอบนั้นๆได้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย หากมีข้อสงสัยตามช่องทางที่ทิ้งไว้ให้สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะโอเคเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ